วันนี้มีคุณแม็กซ์นะครับ คุณพรชัยยวนยีแล้วก็คุณมิกกี้บังท่านผู้ชมครับส่งหัวใจกำลังใจ
ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ
นัด
จงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองทองอำไพ
ทั้ง3รายนะครับก็ได้รับการปล่อยตัวสินบุรีแสนกล้าแล้วก็คุณมิกกี้บังครับทั้ง3รายถูกคุมขังไประยะเวลาเกือบเดือนท่านผู้ชมครับวันนี้ลูกสาวของเธอนะครับก็เรียกว่ามารับคุณพ่อของเธอด้วยท่านผู้ชมครับนี่คือภาพความประทับใจของเพื่อนๆของเรานะครับที่กลุ่มทะลุฟ้าได้รับการประกันตัวมาในคดีความมาตรา 112 ท่านผู้ชมครับ ส่งหัวใจสีแดงพิมพ์แสดงความยินดีเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆของเราครับนี่คือข่าวด่วนนะครับ 19 นาฬิกากว่าๆครับพี่น้องของเราครับทั้ง3รายนะครับได้รับการปล่อยตัวแล้วท่านผู้ชมครับ ทั้ง3คนนะครับวางหลักทรัพย์นะฮะ เท่าไหร่นะครับลุงดอน แต่ว่าทั้ง3รายมีเงื่อนไขนะครับด้วยการติดกำไล EM ด้วยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับวันนี้นักกิจกรรมทางการเมืองทั้ง3รายครับได้รับการประกันตัวมาการชุมนุมนะครับเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2564 ท่านผู้ชมครับ ซึ่งเบื้องต้นนะฮะวันนี้คุณแซมก็ได้โบกไม้โบกมือทักทายเพื่อนๆด้วยท่านผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะฮะร่วมกันแสดงความยินดีเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราท่านผู้ชมครับวันนี้เจ๊เทียมนะครับก็ได้มอบขวัญถุงนะฮะเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆของเราท่านผู้ชมครับมีเงื่อนไขนะครับก็คือเงื่อนไขติดกำไล EM ห้ามออกนอกราชอาณาจักรนะท่านผู้ชมครับ อยากรับขวัญเพื่อนๆของเรานะครับก็แจ้งความประสงค์กันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับได้รับการติดกำไล EM แล้วเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม ทั้ง3รายก็น้ำหนักลดลงไปนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตอนแรกเข้าไป141แต่ว่าตอนออกมานะ100นิดๆแล้ว
ตอนนี้น้ำหนัก100นิดๆท่านผู้ชมครับ นี่ครับคุณแซมนะ
น้องๆข้างในครับ ฝากน้องๆข้างในด้วยที่ยังติดอยู่ยังไม่ได้ออก ข้างในเหลืออยู่ประมาณ8คนครับ ประมาณ
ผู้หญิงไหม
ไม่มีครับมีทะลุแก๊สครับ แล้วก็ขอบคุณ ทนาย ศูนย์ทนายครับ
ครับ
แล้วก็กองทุน Ratsadon ประสงค์ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่มาเป็นกำลังใจครับผม
แต่ว่าตอนออกมาเราก็
ยังต้องสู้กันอีกไกลครับ
ครับ
แค่นี้เพิ่งเริ่มต้น
ผม
มันเป็นชิ้นเล็กๆมันต่อกันไม่ได้แล้ว
แสดงว่าต้องรอติดตามเดี๋ยวต้องไปต่อแล้วเดี๋ยวผมอ่านแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอ้เขาฉีกเลยเหรอเขาเช็คด้วยเหรอว่าเอามา
ใช่ใช่ครับ
ต้องเช็คครับปกติ
ขนาดบทกวีนะยังโดนฉีก
โดนฉีกหมดเลย
ก่อนเขาจะออกมาก็ต้องตรวจสอบ
พี่แซมเข้าไปกี่วันนะครับ
ผมไปไม่ได้นับวันครับแต่ว่าประมาณ
เอกสาร
ที่
4
ถ้าเราเนื้อชามเท่าไหร่
วันนี้
ประมาณ
ที่มาให้กำลังใจพวกเราทั้ง
80 บาท
80 บาท
3 คนนะครับ ก็หลังจากที่พวกเราทั้ง3 คนต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็วันนี้ก็ เราก็ได้รับคืนอิสรภาพกันมาแล้วนะครับ ถึงอาจจะแบบว่า เข้าไปข้างในเราก็เข้าไปพัฒนาตัวเอง
อืม
ไป เขียนไปคิดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ถูกทำลายครับ
อาครับ
อันนี้แต่ว่าก็ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่พี่แซมกับพี่แม็กนะครับ ได้เขียนขึ้นมาไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลงานสุดท้ายที่พวกเราได้เอาออกมา
ครับผม
นะครับ ก็ฝากให้ได้ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าอย่าลืมเพื่อนที่ยังติดอยู่ด้านในนะครับ ยังเหลืออยู่ นะครับ ผมแล้วเราก็ได้ออกมาสู้กันใหม่ แล้วก็
อืม
เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนที่ยังอยู่ข้างใน
ครับผม
ครับ